สวัสดีครับผม WEAREF หลายคนคงเคยชินกับภาพความมืดมนแปดด้านของอายาโนะโคจิใช่ไหมครับ ในของ Classroom of Elite หรือชื่อภาษาไทยก็คือ ขอต้อนรับสู่ห้องเรียนนิยมเฉพาะยอดคน ในคลิปนี้ผมก็จะพูดถึงความแตกต่างของอายาโนะโคจิคุงในแบบฉบับ Light Novel กับฉบับ Anime นะครับ ว่ามันมีความแตกต่างกันยังไง อาจจะไม่ใช่ความแตกต่างกันซะทีเดียวนะครับ อาจจะเป็นใน Anime คนดูส่วนใหญ่ไม่อาจสังเกตเห็นเหมือนอ่านใน Light Novel นะครับ เพราะ Light Novel จะเขียนบรรยายถึงความรู้สึกของตัวละครด้วย แต่ใน Anime จะเน้นความสนุก หน้าโหด มืดแปดด้านอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งจะทำให้มีอรรถรสในการดูมากกว่า ซึ่งผมก็เห็นด้วยครับกับการทำ Anime แบบนั้นครับ ทุกคนคงจะเคยชินกับอายาโนะโคจิคุงใน Anime มาแล้วใช่ไหมครับ ซึ่งเจ้าตัวก็เป็นตัวละครแบบเย็นชา หน้าจืดตายด้านเนี่ย อันหน้าจืดนี่ไม่ค่อยน่าจืดเท่าไหร่นะครับ ในฉบับนิยายมันเขาอธิบายเขาอธิบายไว้ว่า เออพูดถูกสักที เขาอธิบายไว้ว่าอายาโนะโคจิของเราเนี่ยครับ สาวๆก็ชอบอยู่ประมาณนึงครับ แต่เพราะเจ้าตัวไม่เคยมีส่วนร่วมในห้องเรียนหรือว่าไม่ค่อยทำตัวโดดเด่นครับสาวๆเลยเมินไปครับจริงที่ไหนได้ก็หล่อพอตัวนะครับอายาโนะโคจิ กลับมาเข้าเรื่องกันต่อครับ เจ้าตัวอายาโนะโคจิคุงนะครับ ภายนอกอาจจะดูเย็นชาตายด้าน ไม่ชอบคบค้าสมาคมกับใคร หรือไม่ทำตัวเป็นจุดเด่นจุดสนใจของโรงเรียนนะครับ แต่ที่เขาทำแบบนั้นก็เพราะมีเหตุผลอยู่ครับ ซึ่งเหตุผลหา Anime เหมือนจะหายากครับ แบบแทบไม่มีเลยครับ สังเกตไม่น่าจะเห็นเลย <laughs> เพราะว่าประวัติของอายาโนะโคจิคุงใน Anime ก็มีน้อยมากครับ เมื่อเทียบกับในของ Light Novel ซึ่งความแตกต่างที่ผมจะบอกไปนะครับ คือไม่ใช่ความแตกต่างซะทีเดียวหรอกครับ เป็นจุดที่คนดู Anime ไม่ค่อยให้ความสนใจกัน หรือว่ามองข้ามกันไปครับ ทุกคนอาจจะสังเกตเห็นเหมือนกันใช่ไหมครับ ว่าเจ้าตัวมีนิสัยเย็นชาตายด้าน แล้วก็ไม่ชอบแสดงออกครับ ซึ่งนิสัยส่วนแรกนะครับ เย็นชาตายด้านนะครับ เป็นผลมาจากการที่เขาไม่แสดงออกความสามารถครับทำไมเขาถึงไม่แสดงออกความสามารถครับ เพราะว่าเขามีความสามารถเยอะเกินไปครับ แบบจะทำให้เป็นจุดสนใจแล้วเขาใช้ชีวิตต่อในโรงเรียนแบบธรรมดาไม่ได้ครับ จุดประสงค์ที่เขามาในโรงเรียนนี้ก็คือทำตัวแบบเป็นมนุษย์มนาให้มากที่สุดครับ ไม่เป็นไม่ใช่เป็นยอดคนแบบนักคณิตศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยครับเขาอยากอยู่ในฐานะนักเรียนคนหนึ่งมีความรักมีเพื่อนพูดคุยกันได้ ไปไหนมาไหนด้วยกันอย่างเงี้ยครับ อยากมีชีวิตแบบธรรมดาธรรมดาเลยครับ เพราะว่าเขาเติบโตมากับห้อง White Room ครับ ใช่ครับ เป็นห้องเรียนที่แบบผลิตอัจฉริยภาพแบบนักคณิตศาสตร์ นักวิทยาศาสตร์ตั้งแต่เด็กๆเลยครับนำคนมาทดลองแล้วก็ให้อยู่ในห้องสีขาว แข่งขันกันไปเรื่อยๆจนเหลือผลทดลองการสุดท้ายคืออายาโนะโคจิคุงครับ ซึ่งเขาเป็นแบบนั้นมาจนถึงม.ต้น แล้วทีเนี้ยเขาอยากหนีออกจากครอบครัวตัวเองครับ ซึ่งการหนีของเขาก็ได้รับความช่วยเหลือจากคนใกล้ตัวของพ่อเขานั่นแหละครับ แล้วคนใกล้ตัวของพ่อเขาก็โดนเด้งออก โดนลาออก โดนเล่นงานจนแบบกับติดคุกครับ อันนี้ผมก็ไม่ชัวร์นะครับ ฟังมาถึงตรงนี้ทุกคนก็เริ่มสงสัยแล้วใช่ไหมครับว่าความหน้ามืดแปดด้าน ของอายาโนะโคจิคุงที่ส่งสายตาให้อาจารย์ตอนจบ บนเรือยอชต์นะครับ มันมีความหมายว่ายังไงครับ ซึ่งผมก็จะมาอธิบาย ให้เข้าใจคร่าวๆกันนะครับ พ่อพระเอกครับต้องการให้พระเอกออกจากโรงเรียนครับ แต่ว่าครูประจำชั้นหรือผอเนี่ยครับก็ไม่เห็นด้วยครับ เพราะว่ามันมีอำนาจกันอยู่ครับ คือพ่อพระเอกไม่มีสิทธิ์ก้าวก่ายในโรงเรียนนี้ครับ แต่ทีนี้พ่อพระเอกมาบังคับครูประจำชั้นนะครับ พยายามให้อายาโนะโคจิออกครับ แต่ครูประจำชั้นได้ยื่นข้อเสนอกับพระเอกว่าถ้าเธอแสดงความสามารถหรือพาห้องเรียนไปสู่ห้อง เอ ได้ครูครูก็จะช่วยเธอ ให้หนีจากพ่อเธออย่างเงี้ยครับ เนี่ยครับอายาโนะโคจิของขึ้นนะครับ ทั้งเรื่องพ่อทั้งเรื่องที่ตัวเองต้องแสดงความสามารถทั้งๆที่อยากเป็นนักเรียนธรรมดานะครับ มันแบบแสดงความหน้ามืดแปดด้านของอายาโนะโคจิหมดเลยครับ คือด้านมืดนี้ทะลุออก ทะลุขีดเพดานไปเลยครับ ซึ่งใน part ของนิยายที่ผมจะมาเล่าต่อจากนี้ครับ ซึ่งมีเนื้อหา spoil แบบมากๆนะครับ คนไหนที่จะอ่านนิยาย ไม่ใช่ดิ light novel ของห้องเรียนเฉพาะยอดคนนะครับ ก็ไปหาอ่านกันเลยนะครับ ถ้าฟังต่อจากนี้ผมรับรองได้ว่าบทสนุกแน่ครับ ยังจำกับเป้าหมายแรกของพระเอกได้ใช่ไหมครับ คือพระเอกต้องการมีเพื่อน แต่ไอ้ประเด็นเรื่องพระเอกต้องการมีความรักครับ คือ มันเป็นความต้องการช่วงหลังครับ คือมีครูมาทักท้วงคนนึงว่าทำไมเธอถึงไม่มีความรักเลย ทั้งๆที่โรงเรียนก็เอื้อให้มีความรักได้ขนาดนี้ครับ อายาโนะโคจิเลยตอบไปว่า ผมก็อยากมีอยู่นะครับ ถ้ามีใครสนใจผม ผมก็อยากจะรับสมัครไว้สักคน ก็ตอบไปทำนองนี้ครับ เหมือนจะจริงจังแต่ก็ไม่จริงจังครับ เรื่องที่พระเอกต้องการหาเพื่อนนะครับ ก็สำเร็จตามเป้าหมายพระเอกครับ ได้เพื่อนจากกลุ่มติวหนังสือครับ ซึ่งเพื่อนกลุ่มนี้ก็จะนิสัยเหมือนพระเอกครับ ไม่ชอบไปไหนมาไหนกับคนอื่นครับ ชอบอยู่ตัวคนเดียวครับ ซึ่งก็คุยกันถูกคอสิครับ งานนี้พระเอกก็ได้ เพื่อนไปครับ ซึ่งหนึ่งในเพื่อนทั้งห้าคนนะครับ ห้าคนหรือกี่คนวะ หนึ่งไอริสอง สาม สี่ ห้า ห้าคนแล้วครับ <laughs> จำไม่ค่อยได้เท่าไหร่ คือหนึ่งในนั้นก็จะมีไอริ แล้วก็ อีกคนหนึ่ง ยูคิมุระครับ ไอคนฉลาดฉลาดหน่อยครับ ผมก็จำได้แค่สองคนนี้แหละครับ ไอคนนั้นก็นอกนั้นก็ไม่ค่อยมีบทเท่าไหร่ เป้าหมายแรกของพระเอกก็สำเร็จตามความปรารถนาของพระเอกอย่างเรียบร้อยสวยงามครับ ใช้ชีวิตในโรงเรียนแบบ happy ending ครับ แต่ว่าเป้าหมายต่อไปครับ ประเด็นเรื่องความรักนี่แหละครับ ตอนแรกเหมือนพระเอกจะพูดไปจริงจังนะครับ แต่มันไปปักธงเขาไว้ซะทั่วเลยครับพระเอกครับ ทั้งอิจิโนเซะ ทั้งซูซูเนะครับซูซูเนะนี่มาท้ายๆหน่อยครับ ถึงจะอ่านเจอ แล้วแถมอะไรก็มีคำทำนายเกี่ยวกับซูซูเนะด้วย อะไรสักอย่างนะครับโหแม่งแบบ พีคครับพีคคือ คือแบบ คาริสวะเคผมกำลังมาดีๆครับ แล้วมีคำทำนายเกี่ยวกับซูซูเนะว่าจะได้คบกับ อายุโนะโคจิกับผมแบบของขึ้นเลยครับ คนที่พระเอกไปปักธงก็มีดังนี้นะครับ คนแรกเลยก็คือซากุระไอริครับ อย่างที่ทุกคนได้เห็นใน Anime กันดีครับ คนต่อมาคือคารุอิซาวะเคครับ คนที่สามอิจิโนเซะครับ ก็คนที่สี่เหมือนจะเป็นซูซูเนะนะครับ แล้วตามมาด้วยคนสุดท้ายครับ เป็นซากายานางิ ถึงซูซูเนะจะอยู่ด้วยกันแรกๆครับ แต่ก็ นั่นแหละครับ ไม่น่าจะมีความรู้สึกชอบกันเท่าไหร่ครับ แต่ หลังๆวันนี้ก็จะมีมีความรู้สึกให้กันแล้วครับ ถึงขนาดทำกับข้าวให้กินในห้องเลยครับ ส่วนใครที่ว่ามีแต้มต่อเยอะสุดผมว่าเป็นคารุอิซาวะเคครับ เพราะว่ามีเล่ม เจ็ดจุดห้า เป็นเล่มเฉพาะเลยครับ แล้วก็เคยให้ของขวัญพระเอก พระเอกก็ให้คืนด้วยครับ แต่ของขวัญที่ให้คืนนะครับ คือแพงเวอร์ครับ เท่าไหร่วะประมาณสามหมื่นเยนครับ เป็นสร้อยคอรูปหัวใจด้วยครับ นี่แหละครับผมถึงมองว่าคารุอิซาวะเคเป็นนางเอกครับ เพราะว่าคอยช่วยเหลือพระเอกในหลายงานครับ เหมือนกับซูซูเนะเลยครับ แต่ว่าจะอยู่ใกล้ชิดกับพระเอกมากกว่าครับ ส่วนเรื่องซักกายานางินี่มาได้ไงนะครับ โอ้โหตอนจบของเล่มเลยครับ เพิ่งจะมาปิ๊งกันครับโอ้โห พระเอกผมก็ไม่รู้อินุยนี่ครับ ปล่อยให้เขาหลอกจับมือใช้